เงินรัฐเฉพาะกลุ่มนี้วันที่ 8 สิงหาคม สองห้าหกแปด ใครมี ห้า ข้อนี้ได้เงิน แปดร้อย หรือ หนึ่งพัน บาท ดูเลยคุณได้ไหมได้เท่าไหร่ เงินรัฐสำหรับในคลิปนี้ครับในวันที่ 8 สิงหาคม สองห้าหกแปด ใครที่มี ห้า ข้อนี้คุณได้เงิน แปดร้อย หรือ หนึ่งพัน บาทครับมาดูกันจะเป็นคุณหรือเปล่าครับข้อที่หนึ่งครับคือคุณจะต้องเป็นกลุ่มเปราะบางในกลุ่มของคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการครับตรงนี้เนี่ยหากคุณมีบัตรประจำตัวคนพิการคุณจะได้เงินในครั้งนี้นะครับนี่คือข้อแรกเลย ข้อที่สองครับคุณต้องมีบัตรประจำตัวคนพิการที่ยังไม่หมดอายุหากบัตรความพิการของคุณเนี่ยมีความหมดอายุแล้วนะครับให้คุณรีบไปทำการต่ออายุ ทันทีนะครับเพื่อที่จะคงสถานะของ บัตรประจำตัวของผู้พิการต่อไปนั่นเองครับอันนี้คือข้อที่สองครับ ข้อที่สามครับผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยคนพิการเป็นที่เรียบร้อย ข้อนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับหากคุณยังไม่ได้ลงทะเบียนรับเงินตรงนี้ครับของเบี้ยคนพิการเนี่ยต้องไปลงทะเบียนให้แล้วเสร็จ นะเพราะว่าเงินตรงนี้เนี่ยเป็นเงินโครงการเบี้ยความพิการครับสำหรับคนที่จะรับเงินโครงการนี้ต้องเป็นคนที่ไปลงทะเบียนเท่านั้นนะหากคุณยังไม่ลงทะเบียนโครงการนี้ไปลงทะเบียนนะอยากจะรู้วิธีการลงทะเบียนทำอย่างไรครับพิมพ์บอกมาสอบถามกันได้บอกว่าต้องการวิธีลงทะเบียนนะผมจะได้ส่งวิธีการลงทะเบียนไปให้คุณ และคุณก็สามารถดูวิธีการเหล่านั้นได้ แล้วก็ทำตามได้เลยครับเมื่อคุณทำตามแล้วเสร็จเนี่ย คุณก็จะ เป็นอันว่า ได้ตรงนี้นั่นเองครับผ่านการรับเงินเบี้ยคนพิการเป็นที่เรียบร้อยครับ อ่ะนี่คือข้อที่สามครับ นะ ข้อที่สี่ครับผู้ที่รับเบี้ยคนพิการเนี่ยต้องยังคงมีชีวิตอยู่นะครับได้รับเบี้ยคนพิการเฉพาะผู้ที่ขึ้นทะเบียนมีบัตรประจำตัวคนพิการที่ถูกต้องและมีสิทธิ์ลงทะเบียนขอรับเบี้ยคนพิการคนละแปดร้อยต่อเดือนจะจ่ายเป็นเงินสดหรือจ่ายผ่านบัญชีธนาคารภายในวันที่สิบของทุกเดือนตลอดชีพและที่สุดเมื่อคนพิการเสียชีวิตนะครับนี่คือข้อที่สี่นะ ก็ต้องยังคงมีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน ข้อที่ห้านะครับกลุ่มของผู้พิการเนี่ยรับเบี้ยความพิการตามอายุนะอายุสิบแปดปีขึ้นไปเนี่ยได้เงินจำนวนแปดร้อยบาทอายุต่ำกว่าสิบแปดปีได้เงินจำนวน หนึ่งพัน บาทนะครับได้เป็นไปตามอายุเลยนะนี่ก็คือทั้งหมดห้าข้อนะครับโดยผมอยากจะย้ำนะครับเดี๋ยวแถมไปอีกข้อคือบัญชีธนาคารที่คุณให้ไว้กับทางภาครัฐตอนลงทะเบียนรับเบี้ยความพิการเนี่ยคุณให้บัญชีธนาคารไหนไว้กับทางภาครัฐ เงินจะทำการโอนเข้าสู่บัญชีธนาคารนั้นนะครับหน้าที่ของคุณคือเปิดบัญชีธนาคารนั้นเอาไว้เพื่อพร้อมรับเงินด้วย สำคัญมากๆนะ สำหรับเงินเบี้ยความพิการเนี่ยเป็นเงินอุดหนุนช่วยเหลือภาระค่าใช้จ่ายสำหรับกลุ่มของผู้พิการครับส่งผลให้ประชาชนกลุ่มนี้เนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อีกทั้งยังช่วยกระตุ้นให้เกิดการใช้จ่ายภายในประเทศเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย เงินเบี้ยความพิการเนี่ยจะจ่ายเงินเข้าบัญชีให้ทุกวันที่สิบของเดือนหากเดือนใดในวันที่สิบตรงกับวันหยุดราชการจะจ่ายให้ในวันทำการก่อนหน้าครับ ก็ซึ่งอันนี้เนี่ย เป็นการโอนก่อนหน้านะก็คือโอนให้ ในวันที่ 8 สิงหาคม สองห้าหกแปด ในวันศุกร์เพราะว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ย ก็วันที่สิบตรงกับวันอาทิตย์นะครับวันที่เก้าตรงกับวันเสาร์ก็เลยโอนวันที่ 8 สิงหาคมในวันศุกร์ครับเมื่อเงินเนี่ยจะโอนให้คุณครับตามจำนวนของอายุเลยถ้าคุณอายุ ต่ำกว่าสิบแปดเนี่ยก็จะได้ หนึ่งพัน นะครับอายุสิบแปดขึ้นไปก็จะ สิบแปด ปีขึ้นไปได้ แปดร้อย บาทนะครับ ก็จะเป็นไปตามนี้เลย แล้วก็สำหรับกลุ่มคุณที่เป็นของเบี้ยความพิการเนี่ย ยังมีเงินรัฐอีกสองโครงการนะทั้งหมดเนี่ยมีสามโครงการรวมทั้งหมดเนี่ย สองพันสี่ร้อย บาทคุณสามารถได้เงินเพิ่มได้อีกนะครับรายละเอียดเนี่ยสามารถดูได้หลังวิดีโอนี้ผมจะใส่ไว้ให้หรือคุณอยากจะรู้เนี่ยก็พิมพ์สอบถามมาได้ครับผมจะได้ส่งวิธีการไปให้เพราะว่ามีอีกสองโครงการที่คุณยังไม่ได้ลงนะ ที่จะรับเงินในวันที่ 8 สิงหาคมเหมือนกันนะครับก็สามารถดูได้หลังวิดีโอนี้